สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้พ้อกันอีกคือเก่าครับพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ ครับพี่น้อง จัดให้ตามคำเรียกร้องครับมื้อนี้ ยิ่งบกมาโดนแล้ววันนี้สิยิ่งน้ำพี่น้องมุดลงยิ่งดำยิ่งครับ มาหอดไม้แล้วครับ นี่ครับ เครื่องมือหาอยู่หากิน ฮ่า ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกของปีหกห้า ยิ่งบกมา ห่อนมาหลายมือแล้ว มือนี้เลยสิมาเยี่ยมยามถามข่าวล่องมึงแนะนำ ดำยิ่งมือนี้แหละพี่น้องบ่รู้ว่าน้ำสิใสคือน้ำสิขุ่น ครั้งแรกเลยครับปีหกห้า เอฟ ซี ก็ คอมเมนต์มาหลายอยู่ว่าอยากเบิ่งมุดน้ำแล้วพ่อใหญ่ซั่นล่ะ มือนี้เลยจัดให้เลยครับนี่ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันในน้ำเลยครับ สิมีตัวบ่ โอ้ ตัวใหญ่กระโดด หนึ่งแต้มพี่น้อง บัว ชะโดครับชะโด เดี๋ยวปลดก่อนขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง ร่อยพวก โอ้ ปากกาดำหน่อยพี่น้อง มันมีแม่ใหญ่เลย ที่สองสองแม่ แม่น้อยๆครับ โอ้ดินแห้ง ฮะ แต้มสองเลยพี่น้องขออนุญาตปลดก่อนครับ มาเป็นฝูงเลยพี่น้องเลย ปลานกเขาครับ ปืดหาหกตัวคนละมายี่ ปาด บักหลายตัวพี่น้อง หาหกตัวครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มาอีกวันน้องวัน แตกจะเจิงกันแล้ววะ เดี๋ยวขอปลดก่อนพี่น้องปลดก่อน โอ้ย ขออนุญาตปลดก่อนครับ อ้าว ดิ้นหลุดซ้ำพี่น้อง โอ้ยถึงมินมิน โอ้ย เนี่ยฉีกเนี่ยขาด ว้า เนี่ยฉีกขาดเลยพี่น้องเลย โอ้ย แต่เสียดายใจ โอ้ถึงมินพดแล้ว เอาไหมเอาไหมครับ ดินแห้งแท้ แต้มที่สี่แล้วพี่น้อง ปลานกเขา หลุด เอาขึ้นโคกแล้วจะขึ้นมาหอดวิชีวิตแล้วยังเรียกว่าหลุดไปพี่น้องเอ้ย อ่ะขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาครับพี่น้องเอ้ยแบตกล้องเบิดครับ <laughs> ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ได้สี่แต้มครับ แบตเบิด ปลาโดหน่อยจองตัว ปลานกเขาตัวหนึ่ง ปลากาหน่อยตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิไปมุด อุ้มฝากกันนี่จะเข้าพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ทายเด้อพี่น้องไอ้บ่เนี่ย แบตเบิด กล้องใต้น้ำแบตเบิดพี่น้อง เดี๋ยวไปมุดอุ้มนี่จะเข้าแล้วก็สิเศร้าหรอกครับ ไป ไปครับพี่น้อง สิลงพุ่มนี่ลองเบิ่งนี่ แต่ว่าแบตกล้องเบิดพี่น้องเอ้ยสิบ่ได้ถ่ายได้นี่ สิมีปลาหรือบ่มีปลา กล้องเบิดแบตพี่น้อง เดี๋ยวสิมุดแบบที่บ่ได้ถ่ายเลย มีบ่มีก็จังว่ากัน ติดตามครับ เอาครับพี่น้อง <laughs> ได้ปลาโดอีกตัวนึงครับเต็กเข้าหัวบ่ได้ดินเด้ โอ้ยนี่แหละเวลาเขาบ่มีกล้องถ่าย <laughs> เบิดแบต ไม่ ใส่จักโลบ่พี่น้อง บ่ได้ดินเลยครับ ปลาโดใหญ่บัด เสียดายเด้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ช็อตยิงพี่น้องเอ้ย นี่ครับ <laughs> ลงไปว่างั้นนี่ โอ้เต็มเต็มเลยพี่น้องเอ้ยปลาโด ตัวนี้ใหญ่ สามโลบ่อยู่เด้อปลาตัวนี้ ไปขออนุญาตปลดก่อนครับโอ้โห ว้าย แม่ง ลูกดอกงูหรอวะ โอ้ งูว่าลูกดอก เออ เต็กเข่าตาเลย โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ ฮะ ห้อยเรียบเรียบร้อยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปล้างน้ำหมด โอ้ ใบไม้มันไหล อู้ใบซ้ำสา ขันปลานกเขาหมด ตัวนั้นบดินขาดกับจิเด็ด หกแต้มอยู่ โอ้มือมือ โอ้ โอ้ทัดทัดทัด โอ้ หอยก่อน เกียกขี้ดินลมอมเลย ทั้งดินทั้งหญ้า ทั้งใบไม้ หนึ่งสองสามสี่ห้าแต้มพี่น้อง ห้าแต้มสวยๆโอ้ ได้อมไว้แล้ว พี่ตัวหนึ่งข้างใน ปลากาปลาเพี้ย ตัวหนึ่งปลานกเขาตัวหนึ่ง ปลาโดสามตัว กระมันอยู่พี่น้อง มันคึมมือนี่ บ่แดดบ่หยังคึมเบิดมือเบิดเว้น บัดเวลาเขาไปยิงบกรถฮ้อนแต่แท้เด้ บัดมาลงน้ำมันครึมแล้วพี่น้อง ฮะก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง หนาวครับ <laughs> ได้ถอดเสียเลย หนาวหนาวพี่น้อง เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าจะพอกันไหม สวัสดีครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับ จัดให้เรียบร้อย เต็มที่เลยครับมื้อนี้ ไปพอกันไหมคลิปหน้าครับเข้าบ้าน